บ้านมุ่นเนี่ยแต่ว่าอยู่มาไปเฮาไปก่อนครับ
แต่บ้าโชเมเป็นเมเคลไปเวเวได้ขอปกติบ้าดอเลปวแล้วเวกละบ้ากว่าฮือละสานอ
บักว่าฮือละสาม จ้ะ พออยู่บัวชาวบ้านเมือง
แต่ตะชีลุยนี่ดื้อพายีนะเจ อ๋อพายีท่อนอหาท่อหาหลอบ้าบ้าเนาะ
จะเนี่ย
ช่วงระหว่างที่กักตัวอยู่ที่นี่นะ ถ้าคนไหนมีอาการคือปวดหัว เจ็บคอ จมูกไม่ได้กิน กินอะไรไม่ไม่รู้รส ให้บอกเนี่ยนะ บอกเนี่ย บอกพี่สุเชษฐ์บอกอสม เนาะอสมนี่จะมาอยู่ตรงนี้ทุกวันเนาะตอนเช้าจะมาอยู่ทุกวันชลบก็มาอยู่ทั้งคืน ถ้ามีอะไรก็ให้ไปแจ้งตรงนั้นเนาะค่ะ
ครับผมนายกองค์การบริหารตำบลช่องแคบนะครับ นายสมพงษ์ ศรีบัวนะครับ วันนี้ก็ได้มาจัดการครับ ปิดซอยของนายมนตรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อการ โรคระบาดไปสู่ ผู้คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเร่งด่วนที่ต้องทำครับ
ค่ะในในส่วนของการที่ควบคุมดูแลในจุดที่เราปิดกั้นไว้ของซอยนายมนตรีนะคะ ในส่วนของหมู่สองก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอพบพระนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่รพสต บ้านซอโอ อสม ชลบแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นได้มีการช่วยกันควบคุมดูแล แล้วก็คอยควบคุมในส่วนของผู้ที่กักตัวในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ในส่วนของสาธารณสุขของอบต.ช่องแคบเข้ามาร่วมด้วยในการจัดเวรยาม แล้วก็คอยควบคุมดูแลในส่วนตรงนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็องค์การบริหารตำบลช่องแคบนะครับ ก็มาแจกสิ่งของกับ ผู้ที่ กักตัวนะครับ พร้อมที่สาธารณสุขแล้วก็อสมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันประจำตำบลช่องแคบครับ